ดี
พ้อเห็ดปวกไก่น้อยครับ
คนละไข่ซะ ดีครับ
เป็นยังไงน่ะ
ได้ครับ
มีสามไข่เนาะ
แม่น
สำหรับเช้านี้ครับ บรรยากาศเช้าๆ ครับ เห็ดตะไคร้ครับ
เก็บเห็ดได้มื้อนี่ นี่ดิเห็ด เห็นแล้วนี่
มาเด้อ มาเด้อ เก็บเห็ดแล้วครับ
เด้อ นี่เด้อ เอาดอกหน่อยนะ โอ้ เห็ดคืองามแต่ว่า
นี่นะ พามาเก็บเห็ดอีกแล้วเด้อครับ
เห็ดดอกน้อยมัน อันนี้จะมีดอกน้อย
ใส่อุ้มอยู่พ่อ
นี่ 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 โอ้ นี่ นี่ เบิ่งดู เฮ้ย เห็นดอกบาน โอ้ นี่ ก็เห็นนั่น นี่ นี่ อันน้อยๆ นี่ นี่ อันใหญ่ๆ นี่
เออ อันน้อย
ๆ อันน้อยๆ อัน
เออ อันนี้
นี่ อันนี้ นี่
โอ้ ตัวอันนี้ใหญ่อยู่ละ
อันนี้ก็น้อย นี่บ่ทันเอาละเนาะ ดี
มา ได้ตุนแล้วครับ มื้อนี้ยายนะพามาหาเห็ดระโงกครับ เอาเหยียบขีดเลย
ครับ สวัสดีครับ มาพ้อกันอีกแล้วครับ กับบักกอบตากล้องช่องmadamkobครับ มาแต่เช้าพุ่นเด้ครับนี่ครับเหงื่อเปียกเบิดเลยย่างครับยายนะพาย่างเร็วนี่ครับ พ้อเห็ดเขาครับ พ้อเห็ดผึ้งเขาเนาะ อู้สองดอกไง ไหนนี่ครับ นี่สองดอกครับ พ้อเห็ดครับไข่หนึ่งครับ ไข่หน่อยหนึ่งครับ
เพิ่งเอาบางยาเนี่ยครับหมู่เดียว ดอกงามไหมครับจังซี่แหละครับถ้าแม่นนั่นมันเหลือเป็นออกจากไข่ไหมครับ
เป็นจุ่มเลยหน่อยอันนี้เนาะ
แม่นจุ่มเดียวเลย
เป็นจุ่มงามๆเลยครับ
หลายเลยครับน้ำกระต่ายมีหนักกับมีอีกครับ
เนี่ยครับมื้อนี้มากับยายนะครับรวดเร็วครับมื้อนี้
แม่นโอ้ยางน้ำกับพันครับไป
ไปครับ
เรายางก่อนนะครับไป
ไปครับ
โอ้นี่ดิพ้ออีกแล้ว <laughs> แล้วพ้อกับพอดีงามๆอยู่
พันได้หลายนะพ่อ
มันบ่ทันได้หลายว่ะ
อดใจรออีกสักครู่
แม่น
เดี๋ยวก็หลาย อยู่นี่ก็มีได้พ่อสามเดือน
ใส่
สามเดือนพ่อ
เออไปเอาเลยเอาเลย
นี่ครับ
นี่อย่างไม่ได้สี่
คันว่าหัวตะเกิดซุ่มนึงผ่านบานแล้ว ซุ่มนึงออกจากไข่ได้เติมกันอยู่ครับ
สามอยู่นี่ก็ได้
ฮะ
สามอยู่นี่
ไปเบิ้งครับไปเบิ้งไปเบิ้งสามครับว่าซั่น
โอ้มันสองอิดอัดกันอยู่นี่ <laughs> โอ้ย
ทางพ่อได้รุ่นได้แล้วเนาะ
แม่น โอ้แฝดอันนี้ก็แฝดอยู่แฝดน้อย
สองตาอีกแล้ว
หาอีก <laughs> พาลูกพาหลานเกิด มันดอกนี่ล่ะ ตัวนี้ไข่ไงอยู่ขันบ้านนี่เปิงเคิงเขาได้นี่
โอ้นี่บ่เฮ็ดเพิ่งเขามันว่าเจ้าใด
นี่เฮ็ดเปิงเขาสองดอก ไข่ไงอยู่
คนฟ้าวก็เฮ็ดครับ
โอ้ฟ้าวก็เฮ็ด
แต่บ่ฟ้าวก็บ่ได้เด้ต้องฟ้าวครับซ้ำนี่ก็แล้วพอดีแกง
เออก็หังว่าอยู่ดอกหอมก็หอม
หอมหอมไข่เห็ดละโงกขาวหอมครับมาอีกของนึงครับ
เออ นี่ดิ
เดี๋ยวก่อนเป็นจุ่มครับ เดี๋ยวก่อน
โอ้ แตกมาอีกแล้วนี่
เดี๋ยวก่อนนี่หาหกไข่ไปได้ยัง
แม่น บาดนี้ก็พระทางโป้งละกะ จะได้เมือนึ่งข้าวได้บาดนี่สวยละ ยังพระทาง
มากันยานะครับ เนี่ยพ่นหนึ่งข้าวโพด โอ้ อันต้มข้าวโพดอยู่เฮือนครับ
เดี๋ยวเมือนึ่งข้าว
เดี๋ยวจะพาพี่น้องไปหาได้อบัดนี้ เอาแถมก่อนครับ
เออ แถม หาอยู่นี่ดิ
หกคุณนะ
หกไปอีก โอ้ นี่บ่ หกนี่บ่
พอดีงามนะครับ
พอดีงาม
ดูหาก็สิได้อยู่นี่
เออ มันความเขินอยู่เห็ดอันนี้
ย่างโดนๆก็ได้เลย เดี๋ยวสิรับช่วงต่อ พาพี่น้องไปเก็บเห็ดครับ
เด้ ดอกหกก็ได้ บางคันสาม บัดนี้สาม
เห็นดิ
มันหยังอีก หึ นี่มันเหยียบแล้วบ่
เกือบเหยียบทีเดียว เอาไหม นี่ดิ
เอาไหม
ได้เห็ดระโงกเหลืองครับ
ได้หาดอกน้อยเมื่อกี้เนาะ อยู่ข้างกันนี่แหละครับ เปิดบ่เบิด
เปิดบ่เบิด ถ่ายคลิปแล้วแล้วครับ มาเปิดหาเพิ่มอีก เห็นอีกครับ
มีสองดอกน้อยครับบัดนี้
โอ้ น้อยก็น้อยอีหลีเด้อครับ มา
ครับ มื้อนี้อ้ายเพิ่นพามาแต่เช้าๆ พุ้นเด้อครับ
โอ้ย ออกตี 4 ครับ
แม่นครับ มากับยายนะพร้อม
บูรพา
ย่างเร็วคักน้อยเนาะ
ตอนแล้วเมือนึ่งข้าวครับ เดี๋ยวพาย่างหาครับ
ไปครับ ให้กำลังใจกันนะเด้อครับ ได้จักดอกอ้ายบางอย่างนี่
ดอกหนึ่งครับ ย่างรอบๆ มา โอ้ เห็ดระโงกเหลืองดอกหนึ่ง
นี่ครับ ดอกงามๆ เลยหน่อยเนาะ
ไป เซาเมื่อยแล้ววะ
เซาเมื่อยแล้วครับ
ย่างหาอีกปะ นี่ครับ
ท่านได้ย่างฮอดไสอยู่ครับ พ้ออีกแล้ว หม่องนั่งพักเลย อู้
ข้างกันนี่
ห้าดอกครับ
ตั้งกล้องเฮา
ห้าดอกครับ
นี่เด้ ดอกนี่ เอาดอกน้อยก่อนนะครับ นี่บ่ ที่สามครับ มา ออกมาเบิ่งข้างนอกนี่ล่ะ งามๆเลยครับ
ตากล้องก็พ้ออีกแล้วครับ พ้อดอกเดียวครับ งามๆเลย หนึ่งดอกครับ
เห็ดเผิ้งสาดครับ ดอกงามแท้เป็นไง
นี่ครับ ดอกใหญ่ๆเลย
ตากล้องเห็นได้ครับนี่ดอกนี้
เนี่ย
ทำดี ทำดีครับ เอิ้น เห็นแล้วเอิ้นมาเก็บนี่ได้
เก็บเอาเลยครับ
บ่แม่นลอยเก็บเด้
ไป
หาอีก
ครับ ไอ้เราเก็บบ่เบิดครับ นี่ ได้แต่แบบนี้แหละครับผม
แม่สิปาดตีนให้
นี่ครับ
เก็บบ่เบิด ยาได้ย้อนครับ
นี่แหละพี่น้องก็สิได้เบิ่งเก็บแน่ <laughs> นี่แหละครับ ได้เก็บแน่ก็อย่างละหน่อยเนาะ
แม่น
แม่นครับ เหลืออ้ายเพิ่นบ่เห็นครับ ไป สู้ๆครับ
ถ้ามันเห็นเบิดบางอย่างก็บ่ได้เบิ่งนี่
อ๋อ เห็ดเผิ้งเขาครับ สองดอก อ้ายเพิ่นยังข้ามเลยครับ เกือบจะเหยียบเลย เพิ่นบ่เห็น
ตากล้องเห็นเลยนี่ ก็หม่องเก่านี่ล่ะ <laughs> หม่องบางอย่างนี่ล่ะ
เอา ในห้องก้นหลายเลยเนาะ พ้อเห็ดครับ นี่ เห็ดเผิ้งชาดครับพี่น้อง นี่ โอ้ สองดอกอยู่ครับ ครับ ดอกน้อยอีกดอกหนึ่ง นี่ อันนี้ผมไปเก็บมาบางอย่างนี่ครับ คล้ายๆเห็ดระโงกครับ แต่เป็นสีนี้ เดี๋ยวสิเอาไปถามอ้ายเพิ่นครับ ว่ามันเป็นเห็ดอิหยังครับ เอาอ้ายเพิ่นปาดตีนให้ก่อนครับ เห็ดได้สามดอก มันดีแต่เป็นไง
โอ้ งามตัวนี้ นี่เด้ เอิ้นมาเอาเห็ดอันนี้ครับ เอิ้นมาเอาเห็ดระโงกครับ
โอ้ สามดอกครับ
แม่น งามเลยครับ
อ้าย แล้วอันนี้เห็ดอิหยังครับ
เห็ดขี้กระเดือนครับ
โอ้ ผมว่ามันคล้ายๆเห็ดระโงกเนาะ
เห็ดระโงก แต่ว่าเห็ดระโงกเป็นระโงกดำ แต่ลางคนเพิ่นก็กินครับ อันนี้ยังเพิ่นบ่พากิน ผมเลยบ่กินครับ
ครับ อ้ายเพิ่นพ้อครับ มันบ่อยู่จุ่ม บางอย่างนี่เพิ่นได้อยู่สามสี่ดอกครับ
อยากให้เก็บนำมันซื่อ
ใจดีเลยครับ โอ้ เกือบ พอดีงามหน่อยเนาะ
แม่น มันรุ่นดอกหนาไหม อยากให้เก็บนำเนาะ
ครับ เห็ดเผิ้งเขา โอ้ พ้อเห็ดปวกไก่น้อยครับ บักหลายเลย นี่ โอ้ หลายครับ ครับ มันกินได้บ่ไอ้
ได้เนาะ เอาไปหมก
บ่ เขาเอากันยังไงครับ
ครับ คอยเล็มเอานี่หน่อย แบบขี้คร้านเอาไหม
ทางพุ่นก็มีนะครับ ไปเบิ่ง บ่แม่นอ้อมเงาต้นนี้เลย
ให้อ้อมเงาเมกอยู่ครับ
โอ้ย หัวตำไม้
แต่พอดีเอาอยู่เด้นี่
แม่น พุ่น ถ้าดู พุ่น อยู่พุ่นก็มีอีกได้ บ่ ไปเปิดให้เบิ่งครับ
ดูนางปาดเอาเทียละหน่อยเนาะ โอ้ ครับ
งามเลย
อันนี้งามเลยนี่
แม่น นี่
จะเป็นมกบ่ หม่องนี้กำลังงามเลยครับนี่
นี่นะ โอ้ มันเป็นเห็ดปวกใหญ่ได้หน่อยเนาะ คักเลยแหละ
นี่ครับ
เป็นไงครับ สิอ่อนบ่ครับ
เดี๋ยว เป็นตาเอาแท้ จำต้องได้ยุบมาสิไหม ขี้คร้านเล็มไหมครับ ยุบมาแล้วก็ปาดตีนเอาทีละหน่อยไหม เนาะ
ปล่อยไปนี่ละหน่อยเนาะ
บ่เทื่อผู้เพิ่นมาทีหลัง
ผู้เพิ่นอยากได้ไหม
ผู้เพิ่นอยากได้
ครับ กุ๊ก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 ครับ เห็ดปวกไก่น้อย
ไปหาเห็ดละโงกมาเนาะ
ไป สู้ต่อครับ ได้ปะ ได้ปะ นี่ สามดอกไว้ แม่น นี่มีอีกดอกหนึ่งครับ
ใส่
นี่ดอกใหญ่เลย
เก็บมาไหม มา มาสิปาดตีนให้ พอดีดอกแข็งๆ พอดีแซ่บไหม แกงนี่พอดีคำเลย
เบิ่งบรรยากาศยอดเขาครับ โม เลี้ยวลงไปเห็นพุ้น ป๊าด งามครับ แม่น พอสิได้บ่
ได้อยู่ อ๋อ กำลังเป็นไข่ครับ งามเลยครับ
ป๊าดครับ มาเบิ่งครับ อ้ายเพิ่นย่างกายครับ ตรงเนี้ย ห้าดอกงามๆเลยครับ โอ้ เป็นจุ่มเลย เห็ดละโงกอ้าย ป๊าด งามๆเลยครับ
โอ้ย ดีว่ะ
เบิ่ง เบิ่ง เบิ่ง
อ๋อ
งามๆ เลยอ้าย
ย่างไกลอีหลีเลยอยู่นี่
เบิ่งครับ
มันแดด มันแดด
งามๆ เลย เดี๋ยว สละชีพให้อ้ายเพิ่นอีกแล้วครับ
โอ้ ทำงานดีมาก
โอ้ ถ่ายให้อ้ายเพิ่นก่อนครับ อ้ายมาพี่อ้าย พ้อแล้วครับ สองดอกครับ อ้าว พ้อแล้วครับ สองดอก โอ้ นี่สวยงามเลยครับ เอิ้นอ้ายเพิ่นมาเก็บก่อนครับ โอ้ สาม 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 พุ้น ดอกข้างในพุ้นครับ ดอกหนึ่ง
ต่อด้วยอีกสามดอกครับ ดอกหนึ่ง อยู่เจียบครับ โอ้ หมานอยู่ครับมื้อนี้กะ ได้ตื่มกันอีกสามครับ พอดีงามเลย
พ้อเห็ดเผิ้งขาวอีกสองดอกครับ เก็บให้อ้ายเพิ่นก่อน โอ้ ดอกนี้มันติดขอน โอ้ ทางใต้ก็มีครับ โอ้ย มันหลีครับ มันหลี เอาไง เอาเบิดเลยครับบัดนี้ อ้ายเพิ่นซ่อมเอาเนาะ เอาไปให้อ้ายเพิ่นก่อนครับ พ้อเห็ดระโงกอีกไข่หนึ่งครับ อ่ะ เอาไป โอ้ เนี่ยครับ ได้อีกดอกด้วย อีกดอกหนึ่งเนี่ยครับ เต็มกำมือแล้วครับ อ้ายเพิ่นเอิ้นแล้วครับ อ้ายเพิ่นเห็นเห็ดละ ได้เห็ดเผิ้งขาวให้
โอ้โห
เห็ดระโงกไข่หนึ่งครับ เห็ด อันนี้มันเฒ่าบ่ เฒ่าแล้วบ่
เห็ดเผิ้งขาว โอ้
เฒ่าบ่ดอก
พอได้อยู่
ซ่อม
ว้า ได้หลายเติบตัวนี้
ให้อ้ายเพิ่นซ่อมครับ
<laughs>
หลายเติบ โซนนั้นหลายอยู่เด้ เป็นตามีอีกอยู่อ้าย
นี่เด้
ครับ ตอนนี้ก็สิเมือบ้านแล้วครับ สายแล้ว เกือบจะเที่ยงแล้วเนาะ มาตั้งแต่เท่าใดคือ ตี 4
ตี 4 ครับ
โอ้ย มาแต่ตี 4 พุ้นครับ นี่ ได้ดอกซางลาครับ นี่
มื้อหน้ามาใหม่
มื้อหน้ามาใหม่ครับ นี่ เป็นจั่งใดครับ มักอยู่บ่ครับ คลิปเบื้องหลัง ถ้ามักก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้บ่าวกอบๆ แหน่เด้อครับ เบิ่งครับ เห็นบัดสิเมือครับ อ้ายเพิ่นสายตาว่าแม่นเหยี่ยวครับ โอ้ สามดอกเลย งามๆ เลยครับ เนี่ย ให้ได้ เอากล้องมาถ่ายไหมครับ
ครับ เดี๋ยวให้ เห็นอีกสามดอกครับ ตื่มกันครับ